พาชมไผ่สะดิ้งยามเย็นกันนะครับ รดน้ำไผ่ครับช่วงเย็น ปกติก็จะมีฝน รอบดึกนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ อากาศร้อนตอนบ่ายนะครับ ก็เลยต้องเติมน้ำสักหน่อยในช่วงเย็นนะครับ พันธุ์ไผ่สะดิ้งสำหรับท่านที่สนใจจะปลูกในปีนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากครับ ปลูกง่ายโตเร็ว ไผ่ที่ปลูกสร้างรายได้ที่เราได้คุยกันก่อนหน้านี้นะครับ เพื่อนๆที่สนใจ ช่วงท้ายฤดูกาลแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยากให้เพื่อนๆได้ปลูกกันทุกคน นะครับ ไม่ว่าจะเป็น สภาพดินแบบไหนก็สามารถปลูกได้ นะครับ ก็ดูแลช่วง ปลายฝนนี่แหละนะครับ ในช่วงนี้แหละก็ต้องดูแลเรื่องน้ำนิดหนึ่งระยะแรก ระยะเดือนแรก 2 เดือนแรกก็จะต้องดูน้ำดูแลน้ำนิดหนึ่ง ก็ท่านที่สอบถามเรื่องต้นพันธุ์นะครับ แล้วก็วิธีการปลูก วิธีการเตรียมดินนะครับ หรือว่า ปลูกโดยใช้วิธี ที่ต้องไม่เปลืองน้ำในระยะแรกนะครับ เราปลูกยังไงให้ไผ่มันโตได้เร็ว แล้วก็ตั้งตัวได้เร็ว นะครับ ก็มีเทคนิคพิเศษสำหรับท่านที่สนใจจะปลูกนะครับ มีเทคนิคพิเศษที่เราจะแนะนำกันในเรื่องของการปลูกเบื้องต้น ให้ไผ่ได้ตั้งตัว แล้วก็โตได้เร็วกว่าปกตินะครับ อันนี้ก็จะมี พิเศษให้กันละกันสำหรับท่านที่สนใจมาแชร์ประสบการณ์กับผมได้นะครับ สำหรับท่านที่จะปลูกไผ่ ปลูกไผ่ยังไงให้สร้างรายได้ได้ตลอดทั้งปี นะครับ แล้วก็เป็นการเลือกสายพันธุ์ที่ดี แล้วก็ ตรงต่อความต้องการของตลาดด้วยนะครับ ก็คือ แนะนำเพื่อนๆได้ปลูกพันธุ์ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งและก็พันธุ์ไผ่สะดิ้งนะครับ พันธุ์ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ผมก็พอจะมีอยู่บ้างนะครับ มีอยู่บ้างตามที่ทำคลิปไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับสำหรับท่านที่ สนใจต้นพันธุ์หรือว่าท่านที่สนใจที่จะปลูกนะครับ ก็ มาแชร์ประสบการณ์และก็ให้คำแนะนำกันได้นะครับ โทรสอบถามต้นพันธุ์ แบบชำถุงพร้อมรากนะครับ พร้อมปลูกเลยนะครับ 0939654964 สำหรับท่านที่สนใจจะปลูกนะครับ 0939654964 โทรสายตรงหรือว่าแอดไลน์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจครับ